เพื่อนๆค่ะคุณแม่จะบอกว่ามีคนมาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะคุณแม่ก็อัปโหลดคลิปไปหนึ่งคลิปแล้วนะคะเมื่อเช้าเนาะที่เกี่ยวกับว่าเรื่องปีกไก่นะเพื่อนๆแล้วคุณแม่ก็จบคลิปไปแล้วอัปโหลดใช่ไหมคะแล้วก็กำลังจะหมักไก่นะคะกำลังจะเตรียมเครื่องมุงเอ่อเครื่องปรุงหมักไก่นะคะแล้วก็มีคนมาเคาะประตูค่ะเพื่อนๆค่ะคุณแม่ก็เอ๊ะใครมาส่งของแบบส่วนมากจะเป็นแบบมาส่งของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็เลยไปเปิดประตูแล้วคุณแม่ก็แบบอึ้ง คือเซอร์ไพรส์ค่ะเพื่อนๆค่ะคือ คือคุณแม่ไม่เคยแบบอันนี้คือเป็นครั้งแรกนะคะที่เจออะไรแบบเซอร์ไพรส์แบบนี้เนาะ อ่าฮะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าคุณแม่ได้รับอะไรนะคะเพื่อนๆซึ่งคุณแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า อีอันเนี้ยเนี่ยมาจากใครนะคะมาจากสามีหรือว่ามาจากแม่ย่าหรือว่าเป็นพี่ๆน้องๆเขานะคะแต่คิดว่าน่าจะเป็นสามีไหมคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่มาจากเขานี่คุณแม่จะแบบหน้าแตกมากๆเลยนะคะที่อัดคลิปนี้เนาะเพื่อนๆค่ะ ก็เนี่ยเพื่อนๆค่ะ คุณแม่ได้ดอกไม้นะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขยับไก่แป๊บหนึ่งเนาะเพื่อนๆค่ะ ขอขออนุญาตขยับไก่แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะดอกไม้นะคะ ก็คุณแม่เปิดประตูไปนะเพื่อนๆค่ะก็มีผู้ชายนะขับรถมาส่งแล้วเขาก็ขึ้นรถไปแล้วนะคะตอนที่คุณแม่เปิดประตูเนาะเขาก็วางไว้อยู่หน้าบ้านนะคะแล้วเขาก็บอกว่า เอออันเนี้ยสำหรับเธอนะแบบ แบบ have a nice day อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบคุณแม่แบบเอ้ยแล้วคุณแม่ก็ยืนอึ้งอยู่แป๊บนึงคือตอนนั้นแบบ คือถ้าถือโทรศัพท์อยู่อะไรเงี้ยคือคุณแม่อาจจะได้ถ่ายคลิปแบบณเวลานั้นเนาะแต่ว่าไม่ได้จับไงฮะแล้วแบบกำลังอึ้งๆอยู่นะคะก็เลย ถือมันมาไว้ข้างในแล้วก็เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะว่าดอกไม้อันนี้เนี่ยมาจากใครเนาะค่ะ <laughs> คือคุณแม่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะเดี๋ยวให้ดูเนี่ย อ๋อมี card ด้วยนะคะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวขยับ ขยับกล้องนิดนึง อ่า เดี๋ยวนะคะ อืม มันจะมีการ์ดอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวคุณแม่ขออนุญาตแบบเอียงกล้องเนาะ อ่า จะได้ดูแบบ ครัวคุณแม่ก็แบบจะเลอะเลอะหน่อยนะคะถ้าคุณแม่รู้ว่าวันนี้จะมีคนมาเซอร์เซอร์ไพรส์ ดอกไม้คุณแม่นะคะคุณแม่จะแต่งตัวสวยๆเนาะเพื่อนๆ <laughs> แล้วคือแบบเสื้อคุณแม่ก็ไม่ได้รีดด้วยนะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าดอกไม้นี้จากใครนะคะ เดี๋ยวมันมี card อยู่ข้างบนนะเพื่อนๆ อ้า อ๋อ มีเป็นแบบว่าบ้านเล็กที่เนาะ เออ บ้านเล็กที่นะคะ card น้อยๆนะคะ น้อยๆเนี่ยนะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะแบบเซอร์ไพรส์อ่ะ อันนี้คุณแม่จะบอกว่าแม่อัดคลิปนี้เนี่ย คือคุณแม่ยังไม่ได้แอบอ่านมาก่อนนะคะ คือดอกไม้เนี่ยมันมาก่อนมาอยู่แล้ว แล้วคุณแม่ก็มาถือมาวางไว้ตรงนี้เนาะ แล้วคุณแม่ถึงจะมาถ่ายเนาะ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะ ของ ของสามีนะคะเพื่อนๆค่ะของสามีเนาะนี่นะคะเพื่อนๆค่ะเห็นไหมเนาะ Happy Anniversary นะคะเพื่อนๆค่ะก็คือว่าเอ่อ คุณแม่ขอขออนุญาตไม่อ่านแบบว่าการ์ดข้างในแล้วกันเนาะเพราะว่าแบบว่าเป็นส่วนตัวนิดนึงนะคะ เอ่อ คือคุณแม่จะบอกว่าวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆเป็นวันครบรอบนะครบรอบอ่า ฉลองมงคลสมรสนะคะฉลองงานแต่งเนาะจริงๆจดทะเบียนเนี่ยคุณแม่เนี่ยจดทะเบียนกับคุณพ่อแฮร์รี่เนี่ยมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ว่าฉลองมงคลสมรสเนี่ยงานแต่งเนี่ยก็คือเพิ่งจัดไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมปี สิบเก้านะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเขาเซอร์ไพรส์คุณแม่นะ <laughs> คือแบบว่า คุณแม่ไม่เคยได้รับการเซอร์ไพรส์อย่างนี้นะคะคือส่วนมากจะเป็นดอกไม้ก็แบบว่าเป็นเนื่องในแบบโอกาสอื่นอะปีที่แล้วก็คือเป็นแบบอื่นเนาะค่ะหรือว่าเป็นวาเลนไทน์หรืออะไรเงี้ยนั้นเคยได้อยู่ แต่ว่า anniversary เนี่ยก็คืออันเนี้ยนะคะเป็นครั้งแรกนะที่ได้ดอกไม้แบบอย่างนี้นะเพื่อนๆค่ะคือแบบเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะ <laughs> โอเค ก็นี่นะคะเออมาแบบให้เพื่อนๆดูนะคะสามีสรุปแล้วคือสามีเซอร์ไพรส์คุณแม่นะคะเนื่องในวันครบรอบวันแต่งงานนะคะก็นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูก็เดี๋ยวคุณแม่จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่จะขอ ขอตัวโทรหาคุณสามีแล้วก็จะทำคลิปเอ่อ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ทำคลิปนะคะเพื่อนๆจะขออนุญาตหมักปีกไก่ต่อนะคะเพื่อนๆค่ะโอเคนะคะ น่ารักอะ โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะขอให้ทุกคน happy มีความสุขนะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมนะคะเอ่อถ้าส่งคลิปคุณแม่จบแล้วนะคะถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ subscribe ให้เป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะเพื่อนๆ happy happy นะคะ take care นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ